สวัสดีครับผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพามาชมรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้นะครับเพิ่งหลุดจองหมาดๆเลยนะครับสำหรับวันนี้เสียงอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะฮะเนื่องจากอ่าไมค์นะฮะพังนะฮะไมค์พังนะครับวันนี้เราเลยมาด้นเสียงสดกันนะครับถ้าเสียงเบาอย่างไงต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับแต่ว่าเราอยากจะนำเสนอคันนี้นะครับสำหรับในส่วนของคันนี้นะครับเป็น Honda CRV สองจุดศูนย์ ตัว E ปี สองพันสิบสาม นะครับทางเพชรยนต์เสนอขายอยู่ในราคา ห้าแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะครับเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับคันนี้สภาพสดเดิมสวยนะครับรับประกันโครงสร้างไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถคันนี้เป็นยังไงนะครับมาชมพร้อมกันในคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับในส่วนของคันนี้นะครับรูปโฉมกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมแบบสามเส้นนะครับจะมีโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางนะครับชุดโคมไฟหน้าเนี่ยเดิมแท้จากโรงงานนะครับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวอยู่ที่ภายในด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็ได้มาในส่วนของไฟตัดหมอกหรือว่าสปอตไลท์ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับได้เป็นสีน้ำตาลนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับมีงานเก็บสีมาบ้างเล็กน้อยนะครับในส่วนของกันชนหน้านะครับเนื่องจากต้องเก็บรอยสะเก็ดหินต่างๆนะฮะที่ทำให้ตัวรถเนี่ยไม่สวยนะครับไม่สวยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของล้อกันนะครับ สำหรับล้อคันนี้นะครับเป็นล้ออัลลอยนะฮะเดิมแท้จากโรงงานขอบสิบเจ็ดนะครับเป็นล้ออัลลอยแบบห้ารูนะฮะส่วนยางเนี่ยได้เป็นยาง Bridgestone นะฮะยาง Bridgestone นะครับปีใหม่ๆล่องลึกๆพร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้นะรหัสยางคันนี้นะครับ สอง สอง ห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับในส่วนของซุ้มล้อนะครับตัวรอยเชื่อมรอยซีลนะครับตัวน็อตนะครับเบ้าโช้คเดิมแท้จากโรงงานนะครับโครงสร้างเดิมนะฮะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับเบอร์โทรอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนี้แล้วนะครับโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะฮะหรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะครับกรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับบริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับสำนักงานใหญ่นะครับอ่ะมาต่อกันเลยนะครับในส่วนของกระจกมองข้างนะครับคันนี้เป็นกระจกแบบปรับพับไฟฟ้านะครับสีเดียวกับตัวรถนะฮะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับให้เป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับติดฟิล์มนะฮะให้เรียบร้อยติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยนะครับนะตัวฟิล์มเนี่ยความหนาอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเป็นฟิล์มกรองแสงอย่างดีของลามิน่านะฮะมือเปิดเนี่ยได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับกุญแจนะครับเป็นรีโมทนะฮะเป็นดอกพับนะครับเป็นรีโมทดอกพับนะตามสไตล์ของ Honda เลยนะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะฮะเดิมแท้จากโรงงานโครงสร้างเดิมรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมนะครับสำหรับนี้นะสำหรับคันนี้นะครับอ่าเป็นอ่าขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็น Full Auto ขับเคลื่อนสี่ล้อ นะครับสำหรับคันนี้ก็ไปไหนไปกันนะครับไปกันได้หมดเลยเครื่อง สองพัน ซีซีนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับมีในส่วนของที่ปัดน้ำฝนไล่ฝ้านะครับรองรับน้ำมัน อี แปดห้า นะฮะคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับเสาอากาศเป็นแบบหูฉลามนะครับเครื่องยนต์ ไอ วี Tech นะครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับชุดโคมไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะฮะไฟท้ายเป็นแบบหลอดฮาโลเจนธรรมดานะครับไฟเลี้ยวไฟถอยตกแต่งอยู่ที่ภายในเช่นเดิมนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับภายในตัวรถคันนี้กันนะครับว่าจะสวยเดิมแท้ภายในกว้างขนาดไหนนะครับมาดูกันมา อ่ะสำหรับในส่วนของคันนี้นะครับเป็นรถ เอส ยู วี แบบห้าที่นั่งนะฮะด้านหลังเนี่ยจะค่อนข้างกว้างนะครับสามารถเก็บของได้อ่าได้เยอะนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสามารถพับไปด้านหน้าได้นะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้งานนะครับหรือว่าการวางของสิ่งของนะครับสำหรับใครที่เป็นสายแคมปิ้งนะฮะบอกเลยว่า Honda CRV เนี่ยตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับด้านหลังก็ได้ในส่วนของถาดรองนะฮะพลาสติกให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่เนี่ยครบถ้วนชัดเจนเลยนะฮะตัวยางอะไหล่เนี่ยเป็นล้ออลลอยเดียวกันกับตัวล้อหลักด้านนอกเลยนะครับโครงสร้างเดิมนะครับรอยซีลทางมะพร้าวจุดเม็ดอาร์ตนะฮะเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับโครงสร้างเดิมนะครับคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำนะฮะหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับภายในสวยนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับในส่วนของรอยซีลนะครับทางมะพร้าวนะครับจุดเม็ดอาร์ตต่างๆหรือว่าตัวน็อตฝากระโปรงท้ายเนี่ยไม่มีร่องรอยของการขยับนะครับเป็นฝากระโปรงท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะครับคันนี้ก็ติดฟิล์มต่างๆให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับด้านซ้ายด้านขวาเดิมนะครับรอยเชื่อมเดิมทั้งหมดนะฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับฝากระโปรงท้ายเดิมนะครับก็คันนี้นะฮะราคาเพียงห้าแสนสามหมื่นบาทเท่านั้นนะครับคันนี้มีในส่วนของกล้องถอยหลังนะครับติดมากับตัวรถให้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน นะครับคันนี้ก็สวยมากนะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับค่อนข้างหายากเลยนะฮะสำหรับสีนี้นะครับเดี๋ยวดูรอบตัวรถกันเลยนะครับคันนี้ก็ได้ทำการปรับสภาพนะครับพร้อมใช้งานเป็นที่เรียบร้อยนะคันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นรถหลุดจองนะครับเป็นรถหลุดจองนะครับยังไม่มีเจ้าของนะตอนนี้นะครับยังไม่มีเจ้าของนะตอนนี้นะครับใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ Honda CRV สองจุดศูนย์ ตัว E นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel นะฮะอ่าปี สองพันสิบสาม ห้าแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะครับคันนี้มาเดี๋ยวเรามาดูด้านในตัวรถกันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอสตาร์ทเครื่องยนต์เลยนะครับ สตาร์ทที่สตาร์ทเครื่องยนต์ทีเดียวติดนะครับตัวเครื่องดีมากนะครับภายในเนี่ยจะเป็นโทนสีน้ำตาลเข้มนะครับหรือน้ำตาลไหม้นะตัดกับสีเบาะที่เป็นสีเบจนะครับเดี๋ยวเรามาดูแผงประตูกันก่อนนะครับแผงประตูเนี่ยจะเป็นโทนสีน้ำตาลอ่าน้ำตาลเข้มหรือว่าน้ำตาลไหม้นะครับอย่างที่ผมแจ้งเลยนะครับที่พักแขนเป็นหนังสีเบจนะครับกระจกปรับขึ้นลงออโต้นะครับ มีระบบ central lock นะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ด้านข้างตัวรถนะครับ ด้านล่างมีในส่วนของลำโพงนะครับ ให้หนึ่งตัวนะครับครบถ้วนนะ แล้วก็ภายในนะครับคันนี้มาเริ่มกันที่พวงมาลัยกันก่อนนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยหนังสามก้านเดิมแท้จากโรงงานเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับเพื่อรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ปกติเลยนะครับ ปรับเครื่องเล่นเครื่องเสียงฟังก์ชันได้จากพวงมาลัยด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยเป็นระบบ cruise control นะฮะเป็นระบบล็อกความเร็วนั่นเองนะครับ มีในส่วนของในส่วนของอามีในส่วนของ Eco Mode นะครับประหยัดน้ำมันให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเบรกมือคันนี้จะอยู่ที่เท้านะฮะที่เท้านะใช้เหยียบนะครับใช้เหยียบนะครับเบรกมือนะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะครับ ฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับฝั่งเดียวนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังนะครับ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ สภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ อันนี้ทางเพชรยนต์เราจัดการเรื่องเบาะปูให้ใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาด ไม่มีรอยยับนะครับ เป็นเบาะใหม่ๆ สภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านในตัวคอนโซลด้านหน้ากันนะครับ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับ จะเป็นสีน้ำตาลนะฮะเป็นสีน้ำตาลไหมนะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ หน้าจอต่างๆอยู่ครบนะฮะถ้าเราใส่ในส่วนของเกียร์ถอยหลังเนี่ยจะอาจจะมีจอถอยหลังที่ติดมากับตัวรถนะครับ ขึ้นแสดงผลให้เป็นที่เรียบร้อยนะ ในส่วนของเครื่องเล่นเนี่ยยังเป็นวิทยุซีดีเดิมแท้จากโรงงานอยู่นะครับ แต่ว่าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับ Air Auto นะครับ Duo นะครับ ปรับระดับซ้ายขวาได้ตามใจชอบเลยนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ หัวเกียร์เป็นหนังนะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จไฟให้ด้านล่างหนึ่งช่องนะครับ ในส่วนของที่วางแก้วต่างๆ ช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆที่พักแขนเป็นหนังสีเบจนะครับ ด้านในมีในส่วนของช่องเสียบสาย เอ ยู อ่า ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ ช่องเสียบอ่าไฟให้อีกหนึ่งช่องเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะ อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ แต่ว่าเบาะด้านหน้าอ่าเบาะด้านหน้าฝั่งคนนั่งข้างๆคนขับเนี่ยจะยังเป็นปรับมือปกติอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของหลังคาต่างๆนะครับหลังคาต่างๆนะครับอ่าที่บังแดดเนี่ยก็จะมีในส่วนของกระจกให้นะครับ ที่เก็บแว่นนะครับ ไฟส่องแผนที่นะครับ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับคันนี้หลังคาสะอาดนะครับ ไม่มีรอยอ่าอ่ารอยเปื้อนนะครับ หรือว่าในส่วนของรอยเจิมต่างๆเนี่ยคันนี้ไม่มีนะครับ สะอาดสะอาด ค่อนข้างใหญ่แล้วก็พื้นที่เหนือหลังศีรษะเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแต่มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ ได้เป็นเบาะหนังนะครับ ก็นั่งได้ถึงสามคนเลยนะครับ ถ้าสองคนเนี่ยนั่งแบบสบายๆเลยนะ แล้วก็กว้างนะครับ ภายด้านอ่าในด้านหลังเนี่ยมีในส่วนของตู้แอร์นะครับ ตู้ที่สองด้านหลังให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คนที่นั่งด้านหลังก็ไม่ต้องกลัวร้อนกันเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของช่องเก็บของนะครับ ครบถ้วนนะครับ ผ้ายางต่างๆ อยู่ครบภายในสะอาดนะครับ มีที่พักแขนนะฮะ มีที่วางแก้วครบถ้วนเลยนะครับ คันนี้ก็เป็นรถครอบครัวนะครับ อ่า ต้องบอกว่าครอบครัวไม่ใหญ่แล้วกันเนาะ ประมาณสักสี่คนนะครับ พ่อแม่ลูกสองคนอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า สามคนก็ได้นะครับ ก็สบายๆนั่งกำลังดี แล้วก็รถคันนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel นะครับ เครื่องยนต์ถึง สองพัน ซีซี เลยนะ ต้องบอกเลยว่าไปไหนก็ได้ถึงไหนถึงกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ เสียงถ้าเสียงขาดขาดหายหายนะครับ ต้องขออภัยนะ วันนี้ไมค์เราเสียจริงๆนะครับ ไมค์เราเสียจริงๆนะครับ ผมก็ต้องใช้อ่าพลังเสียงเล็กน้อยนะครับอ่าเดี๋ยวตากล้องมาใกล้ๆหน่อยละกันนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ ไอ วี เทค นะฮะ เดิมแท้จากโรงงาน สองพัน ซีซี นะครับ เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ ห้องเครื่องนิ่งมากนะฮะ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันเลยนะฮะ ฟังเสียงเครื่องกันเลย ห้องเครื่องนิ่งมาก เครื่องยนต์ทำงานปกติไม่มีสะดุดนะครับ ภายในห้องเครื่องเนี่ยสะอาดนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะฮะ รอยแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานเนี่ยอยู่ครบทุกจุดนะครับ มีในส่วนของ เอ บี เอส นะฮะ มีให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างนะครับ คานด้านในนะครับ ตัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยถอดรอยอ่าขยับของตัวน็อตนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ ไม่มีรอยถอดรอยไขนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แก้มซ้ายคานหน้าเดิมนะครับ จุดเม็ดอาร์ตชัดเจนนะฮะ สวยมากนะครับ ตัวโครงสร้างด้านในนะครับ ฝั่งขวานะครับ ก็เดิมแท้จากโรงงานตัวน็อตเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมมีแผงฉนวนกันความร้อนสติกเกอร์มอกต่างๆเนี่ยอยู่ครบนะครับสำหรับคันนี้ใครที่สนใจนะฮะ ใครที่สนใจนะครับ โทรสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะฮะ อยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนี้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และใครอยากเข้ามาชมรถตัวจริง กรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ บริษัทเพชรยนต์จำกัดสำนักงานใหญ่นะครับสำหรับวันนี้ผมไอเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ